โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motion Toy นอกสถานที่อีกแล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างศูนย์การค้าไอคอนสยามนะครับผมก็วันนี้ก็มาร่วมงานนะครับผมจริงๆผมก็แชร์ลงในเพจประมาณหนึ่งไปแล้วนะครับผมก็คือเป็นงาน Ultra Hero Tour Up South East Asia นะครับผมประจำปี 2023 นะครับจริงๆเขามาจัดในปี 2024 แล้วเนาะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวในงานจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินทัวร์แล้วกันนะครับ ซึ่งหลักๆก็จะมีการจัดแสดงสินค้าแล้วก็มีการโชว์ด้วยนะครับ มี action show ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันในงานแล้วกันนะครับ โอเค ไปดูกันเลย โซนนี้ก็เป็นโซนที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เป็น SF Figuarts 6 พี่น้องอุลตร้านะครับ จริงๆไม่มีแค่ 6 นะ มีอุลตร้าแมน Type A นะ แล้วก็มีอุลตร้าแมนเรโอด้วยนะครับผมก็โอ้โห action ท่าสวยงามเลยนะฮะ
ก็สามารถเข้าไปรับชมได้กับ
ก็ เป็น
Next
ก็มาโชว์ได้อยู่
ด้วย
แล้วก็เขาก็มาโชว์กันเรื่อยๆนะ
บรรยายไทยนั่นเองส่วน
นะครับ แล้วก็มีสินค้านี่มีสินค้าที่เป็นสินค้า resale นะมาขายด้วยนะ ใครที่อยากได้ 6 พี่น้องโอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับผม
เป็นสัตว์ประหลาดมาจากนอกจักรวาลหรือ
แล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็นอุลตร้าแมนนะครับยุคใหม่ๆกันบ้างนะ ก็จะมีอุลตร้าแมนไดนานะครับอุลตร้าแมนเด็กเกอร์อุลตร้าแมนทริกเกอร์อุลตร้าแมนเมบิอุสและอุลตร้าแมนออฟนะครับผมก็เป็นยุคแบบ new gen นะเป็นยุคใหม่ๆขึ้นมาแล้วนะครับ มีเมบิอุสมีโกซ่าด้วยด้านในนะฮะโซนนี้จะเป็นโซนสินค้า DX นะครับแล้วก็ soft นะครับของอุลตร้าแมนซีรีส์อุลตร้าแมนเบรซ่านั่นเองนะครับก็นี่นะครับ DX นะครับเป็นเบรซ่าเบรสนะครับเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของอุลตร้าแมนเบรซ่านั่นเองนะครับก็มีเหรียญนะเบรซ่าโซนด้วยนะครับ ฝั่งกันนี้ก็จะเป็น soft นะครับในซีรีส์ของอุลตร้าแมนเบรซ่านะครับแล้วก็นั่นด้านบนนั้นนะครับจะเป็น หุ่น DX นะครับผมเป็นน่าจะเป็น DX นะเป็น Earth เป็นหุ่นประจันบานหมายเลข 23 เอิร์ธการอนนั่นเองนะฮะ
เจอกับพี่เจ้ยนะแล้วก็เจอกับ
น้อนไดโนเสาร์ของเรานะครับผมแล้วก็ Ultraman Blazar นะครับ Fast Run Armor นะครับเป็นในลายของ Action Figure นั่นเองนะครับผมเป็น figure ขยับได้นะ แต่ว่าจุดขยับจะไม่เยอะเท่ากับ Figuarts นั่นเองนะครับแล้วก็โซนนี้นะครับจะเป็นโซนของเขาเรียกว่าเป็นโซน Limited Item นะครับเป็นอีเวนต์เฉพาะของอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับเป็นของสินค้าที่นำมาขายเฉพาะอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับ ก็จะมีหลากหลายลายเลยนะครับ ก็จะมี เป็น Figuarts Zero นะครับผมเป็นซีรีส์ดราก้อนบอลนะแล้วก็เป็น Robot Tamashii นะครับ Robot Spirit นั่นเองนะฮะเป็นอะไรล่ะเนี่ยตัว อ่านไม่ออก <laughs> แล้วก็มีกันดั้มนะครับมีกันดั้มก็มีแล้วก็นี่นะครับไฮไลท์นะครับเป็น SF Figuarts นะครับผมในลายของก็จะเป็น SF Figuarts นะครับผม Ultra 7 นะครับในเวอร์ชัน The Mystery of Ultra 7 นะครับเป็น รูปแบบจาก comic นะครับก็คือเป็น Ultra 7 นั่นแหละแต่ทำสีใหม่นะครับให้ออกมาในรูปแบบ comic นะครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็น SF Figuarts Ultraman Zero นะครับ Clear Color Version นั่นเองนะครับก็จะเป็น Ultraman Zero เวอร์ชันทำสีพิเศษนะฮะเป็นสีแบบใสนะเป็น clear ใสทั้งตัวเลยนะฮะซึ่งมีขายเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะครับผมใครที่อยากได้เนี่ยก็มาจับมาจองมาซื้อกันได้นะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นในโซนของ SF Figuarts Super Sentai นะครับผมนะครับก็จะมีการจัดแสดงนะครับมี SF Figuarts ของขบวนการ 5 สีนะครับตัวใหม่ๆนะที่เพิ่งทำออกมานะครับซึ่งต้องบอกว่ายุคหลังๆเนี่ยเขาเพิ่งกลับมาย้อนทำกันนะก็จะมี 4 ขบวนการที่ออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะมีเซงไคเจอร์มีดอนบาร์เทอร์นะครับมีคิงโอเจอร์แล้วก็ชินโกโจเซโฮโกไคเจอร์นั่นเองนะครับจะให้ดู detail รายตัวเลยนะครับนี่ นี่โกไคเจอร์นะครับ นี่คิงโอเจอร์ สวยๆเลยนะครับนี่แล้วก็ไฮไลท์อยู่ที่ด้านหลังนะครับจะมีลายเซ็นของนักแสดงด้วยนะครับผมแต่ว่าในลายเซ็นของใครอันนี้ไม่แน่ใจใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูลายตู้เลยนะฮะ แล้วก็นอกเหนือจากอุลตร้าแมนที่ว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้แล้วนะครับก็ยังมีในโซนของโซนจัดแสดงนะครับสินค้า SF Figuarts ในลายของ Kamen Rider ไว้ด้วยนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นจะดูเรื่องกันที่กรีซนะครับผม Kamen Rider Geats นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งฉายอยู่ที่บ้านเราเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับผมเป็นซีรีส์น้องใหม่ของเรานะครับผมเป็น SF Figuarts Kamen Rider Gotchard นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นตัวก็เพิ่งโปรโมทสินค้าไปนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่างานนี้นำมาจัดแสดงโชว์ก็คือตัวนี้เป็นตัวแรกในไทยนั่นเองนะครับ SF Figuarts Kamen Rider Gotchard นะครับผม ใครอยากดู Gotchard ตัวแรกในไทยนะครับมาที่งานนี้ได้นะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนของ Heisei Rider ทั้งหลายนะครับก็จะมี Dive นะครับผมมี Ex-Aid มี GO มี Build มี Kamen Rider Ghost นะครับผมซึ่งทั้งหมดที่วางโชว์อยู่ตรงนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นของHeisei Generation Edition นะครับผมซึ่งได้เพิ่ง resale ขายไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ซึ่งมีขายในงานนี้ด้วยนะใครที่อยากได้เนี่ยก็มาจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ แล้วก็ไฮไลท์นี่ครับผมเป็นลายเซ็นของนักแสดงนะครับ เป็นนักแสดงจากคาเมนไรเดอร์กีสนะครับผมเป็นจากคุณชื่ออะไรนะคุณฮิเดโยชิคังนะครับผมเซ็นลายเซ็นมาให้แล้วก็มาจัดแสดงที่นี่ด้วยนะครับผมนะลายเซ็นสวยนะ น่ามีไว้ในตู้ที่บ้านนะครับผม นี่แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนสินค้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เพิ่งวางที่เพิ่งโปรโมทไปนะครับก็จะยังไม่วางขายเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเอามาจัดแสดงโชว์ที่ไทยก่อนเลยนะครับ ใครที่อยากดูตัวแรกในไทยก็มาดูที่นี่ได้เช่นเคยนะครับ ก็จะมีตัวเป็นวาวาลาสนะครับผมจากซีรีส์คาเมนไรเดอร์ก็อตชาร์ดนะครับ แล้วก็ SF Figuarts คาเมนไรเดอร์เกเซอร์นะครับ ที่กำลังวางขายในเดือนนี้นะ แล้วก็ด้านล่างนะครับเป็น part หน้ากากนะครับผมของคาเมนไรเดอร์เอนทรีนะครับผมเป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะจากชุด GM Rider GM Rider อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ part หน้ากากต่างๆนะฮะของจากซีรีส์คาเมนไรเดอร์กีสนั่นเองนะครับ แล้วก็ชินคาเมนไรเดอร์นะครับเป็นชินคาเมนไรเดอร์2+1นะฮะแล้วก็เป็นคาเมนไรเดอร์ชินคาเมนไรเดอร์เวอร์ชันฮงโปทาเคชินั่นเองนะครับก็จะมีสินค้า Exclusive นะครับที่ยังไม่ได้วางขายแต่ว่ามีมาจัดแสดงที่นี่ด้วยนะครับ ใครที่ยังอยากจะมาเดินชมงานก็สามารถมาเดินชมกันได้นะครับ
Ultra Hero Tour South East Asia จากหัวหน้าหน่วยสปาร์คคือมาเกนโต
หัวหน้าเคนโตะจากสาขาญี่ปุ่นนะคะทุกคน
ได้ยินมาจากเอมี่ว่าคนที่อยู่ที่นี่เขาให้กำลังใจหน่วยสปาร์คและอุลตร้าแมนมาตลอดเลยใช่ไหมขอบคุณมากๆเลยนะ เอาละเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ในงานสำคัญของงานอีเวนต์
ถ้าไม่มีอะไรก็โล่งอกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องขอจบการรายงานสถานการณ์ของงานเราเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าอยากจะไปเดินช็อป SF Figuarts ในงานของเราหน่อย เดี๋ยวยังไงจะซื้อไปฝากสาขาที่ญี่ปุ่นนะคะ อ๋อ เป็นยังไงกันบ้างทั้งเอิร์ธซาลอนแล้วก็ของอุลตร้าแมนเบรส อะไรวะ นี่มันวัด ไก่ของไก่ของแค่นี้นะ เด็กๆระวังตัวด้วยนะ ระวังนะ
ฉันจะไปเอง
นั่นมันอุลตร้าแมนเบรซ่านี่คะ พี่พี่อุลตร้าแมนเบต้าปรากฏตัวแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าคุณเกนโตะยังได้ยินไหมคะ เสียแล้วล่ะค่ะ มาเลถูกแล้วนะยิงโดนไปแล้ว พ่อคุณแม่ด้วยนะบ๊ายบายเบซ่า ขอบคุณมากเลย ว้าว
เหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะ
โอ้โห